BOOKERPOD ตำนาน เรื่องเล่า หลังจากจบคลิปแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ เรื่องจุดจบและการเกิดของโลกในไตรภูมิพระร่วง ชีวิตของสรรพสัตว์ทั้งหลายในไตรภูมิ ตั้งแต่นรกภูมิ โลกภูมิ และพรหมภูมินั้น ไม่มีความเที่ยงแท้ จะต้องมีเกิดและดับไปเพราะความตาย สิ่งซึ่งมีแต่รูปร่างไม่มีจิตใจ ซึ่งมีอยู่ในภูมิ สิบสอง ชั้น ยกเว้นแต่อสัญญีสัตตาภูมิขึ้นไป แต่ที่ต่ำกว่าอสัญญีสัตตา มีเขาพระสุเมรุเป็นต้น ก็ต้องพินาศวอดวายไปเพราะไฟ น้ำ และลม เมื่อเวลาไฟไหม้กันนั้นเป็นอย่างไร เมื่อไฟประลัยกัลป์เกิดขึ้น ย่อมทำให้โลกพินาศวอดวายไปด้วยธรรมชาติสามอย่าง คือพินาศไปด้วยไฟ พินาศไปด้วยน้ำ พินาศไปด้วยลม ไฟล้างโลกล้างกันมากกว่าน้ำและลมล้างโลกล้างกัน หมายความว่าไฟล้างโลกเจ็ดครั้ง จึงมีน้ำมาล้างโลกหนึ่งครั้ง เมื่อไฟล้างโลกห้าสิบหกครั้ง น้ำล้างโลกแปดครั้ง รวมหกสิบสี่ครั้ง แล้วจึงมีลมมาล้างโลกครั้งหนึ่ง โลกพินาศไปเพราะไฟตั้งแต่พรหมโลกชั้นอาภัสราพรหมลงมา พระน้ำตั้งแต่ชั้นสุภกิณหา พระลมตั้งแต่ชั้นวิหัปผลาลงมา นี่เป็นลักษณะของโลกพินาศวอดวายไปเพราะไฟน้ำและลม เมื่อไฟประลัยกัลป์ไหม้กามภูมิไปสิบเอ็ดชั้นแล้ว ก็ไหม้รูปภูมิชั้นปฐมฌานภูมิสามชั้น คือพรหมปาริสัชชา พรหมปุโรหิตา มหาพรหมา จึงรวมไฟไหม้สิบสี่ชั้น จึงหยุด น้ำประลัยกัลป์ท่วมกามภูมิสิบเอ็ด รูปภูมิชั้นปฐมฌานภูมิสาม และทุติยฌานภูมิสาม คือปริตาภา อัปปมานาภา และอาภัสรา รวมน้ำท่วมสิบเจ็ดชั้นจึงหยุด ลมประลัยกัลป์พัดกามภูมิสิบเอ็ดรูปภูมิ ชั้นปฐมฌานภูมิสอง ทุติยฌานภูมิสาม ตติยฌานภูมิสาม คือปริตตสุภา อัปปมาณสุภา และสุภกิณหา รวมพัดยี่สิบชั้นแล้วจึงหยุด ไม่พัดไปถึงจตุตถฌานภูมิ สาเหตุที่โลกฉิบหายวอดวายด้วยอำนาจไฟประลัยกัลป์ น้ำประลัยกัลป์ และลมประลัยกัลป์นั้น ด้วยเหตุที่คนทั้งหลายประกอบอกุศลกรรมมากมาย ทั้งทางกาย วาจา ทางใจ ไม่รู้จักบาปบุญคุณโทษ ไม่รู้จักธรรม ไม่รู้จักบิดามารดา ไม่รู้จักสมณพราหมณ์ ไม่รู้จักผู้ทรงธรรม ไม่รู้จักพี่น้องมิตรสหาย มองเห็นกันเป็นกวาง เป็นเนื้อทราย เหมือนเป็ด เหมือนไก่ เหมือนสุนัข เหมือนหมู เหมือนช้างและม้า ไล่ฆ่าฟันกันเป็นว่าเล่น ด้วยผลบาปกรรมที่คนทั้งหลายได้กระทำนี้ จึงทำให้เกิดเพศภัยไม่ดีทั่วทั้งจักรวาล คนที่ทำมาหาเลี้ยงชีพด้วยการทำไร่ไถนา เมื่อหว่านข้าวลงไป ก็งอกขึ้นเฉพาะพอที่โคกินได้เท่านั้น ฝนก็ไม่ตกลงมา มีแต่เสียงฟ้าร้อง ข้าวผักน้ำก็เหี่ยวเฉาตาย เหมือนถูกไฟลน คนทั้งหลายต่างได้รับทุกขเวทนาเดือดร้อนไปทั่วทุกแห่ง ท่านผู้มีปัญญาเมื่อเห็นนิมิตร้ายอย่างนั้น ก็ทำให้เกิดศรัทธา รีบเร่งกระทำบุญกุศล เคารพยำเกรงบิดามารดา คนเฒ่าคนแก่และสมณพราหมณ์ ตายแล้วก็ไปเกิดในเทวโลก ตายจากเทวโลกก็ไปเกิดในพรหมในชั้นที่ไฟไหม้ไม่ถึง คนไม่มีปัญญาไม่รู้จักทำบุญกุศลอันใด ตายแล้วก็ไปเกิดในนรกที่มีจักรวาลอื่นที่ไฟไหม้ไม่ถึง ไฟประลัยกัลป์ เมื่อไฟไหม้อย่างนั้น หมู่เทพยดาและพรหมทั้งหลายก็พากันหนีไปสู่ชั้นที่ไฟไม่ไหม้ เบียดเสียดกันอยู่อย่างนั้น ไฟไหม้โลกอยู่นานแสนนานจึงมีฝนตกลงมาเม็ดหนึ่ง เมื่อเริ่มแรกเม็ดฝนเท่าดินธุลี ต่อมาตกลงมาเท่าเม็ดผักกาด ต่อมาเท่าเม็ดถั่ว หลังจากนั้นจึงตกลงมาเท่าลูกมะขามป้อม โตขึ้นเรื่อยๆเท่าลูกมะขวิด เท่าควาย เท่าบ้านเรือนใหญ่ จนกระทั่งหนึ่งแสนโยชน์ แล้วโตขึ้นอีกเท่าจักรวาล เหมือนน้ำไหลออกจากตุ่มโอ่งอันเดียว น้ำก็ท่วมแผ่นดิน ท่วมจตุมหาราชิกาเทวโลก ท่วมดาวดึงส์ ท่วมดุสิต ท่วมยามา ท่วมมินิมมานรดี ท่วมปรนิมมิตวสวัตตี น้ำแรงขึ้นอีกจนท่วมถึงพรหมปาริสัชชา พรหมปุโรหิตา มหาพรหมา จากนั้นฝนก็หยุดตก น้ำจึงนิ่งอยู่แค่นั้น ต่อมาก็ไม่มีฝนตก เมื่อถามว่าน้ำเต็มมาจากเบื้องล่างถึงพรหมโลกเป็นอย่างไร และไม่ล้นจักรวาลได้อย่างไร ตอบว่ามีลมชนิดหนึ่ง เรียกว่าลมอุกเขปวาตะ ลมนี้พัดเวียนรอบสระไม่ให้น้ำล้นออกไปได้ น้ำขึ้นเหมือนทมกรกไม่ล้นออกนอก ในกาลครั้งหนึ่งมีพระพรหมชื่อมหาพรหมาธิราช เสด็จลงมาดูน้ำ ได้เห็นดอกบัวเกิดขึ้น จึงให้คำทำนายตามลำดับดังนี้ เห็นดอกบัวหนึ่งดอก ทำนายว่าในกาลนี้จะมีพระพุทธเจ้าเสด็จอุบัติขึ้นหนึ่งพระองค์ และเรียกกันนั้นว่าสารกัป เห็นดอกบัวสองดอก ทำนายว่าในกัปนั้นจะมีพระพุทธเจ้าเสด็จอุบัติสองพระองค์ และเรียกกัปนั้นว่ามันทกัป เห็นดอกบัวสามดอก ทำนายว่าในกัปนั้นจะมีพระพุทธเจ้าเสด็จอุบัติสามพระองค์ และเรียกกัปนั้นว่าวรกัป เห็นดอกบัวสี่ดอก ทำนายว่าในกันนั้นจะมีพระพุทธเจ้าเสด็จอุบัติสี่พระองค์ และเรียกกัปนั้นว่าสารมันทกัป เห็นดอกบัวห้าดอก ทำนายว่าจะมีพระพุทธเจ้าเสด็จอุบัติในกัปนั้นห้าพระองค์ เรียกกันนั้นว่าภัททกัป ถ้าไม่เห็นดอกบัวเลย ทำนายว่าในกัปนั้นจะไม่มีพระพุทธเจ้าเสด็จอุบัติขึ้นเลย เรียกกัปนั้นว่าสุญญกัป ในดอกบัวมีบริขารแปดพร้อมบริบูรณ์ ได้แก่ไตรจีวร บาตร มีดโกน กล่องเข็ม ประคตเอวและกระบอกกรองน้ำ ท้าวมหาพรหมก็นำเอาบริขารแปดนั้นขึ้นไปไว้ในพรหมโลก เมื่อใดพระโพธิสัตว์เสด็จออกผนวด และจะตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า ท้าวมหาพรหมก็จะนำมาถวายในวันที่เสด็จออกผนวดนั้น กำเนิดโลก ครั้งหนึ่ง ฝนชื่อสังวัตถายี ฝนตกลงมาน้ำท่วมถึงพรหมโลกเป็นเวลาหนึ่งอสงไขย อสงไขยกัป หลังจากนั้น ลมสี่ชนิดก็พัดห้วงให้เป็นภูมิเหมือนดังเดิม ลมสี่ชนิดนั้นคือปรจิตตวาท ภัตตรวาท จักราวาท วาทวัตตะ พัดไปมาจนละลอกกลายเป็นแผ่นดิน เหมือนปุ่มเปลือก กลายเป็นกลละเหมือนน้ำข้าว กลายเป็นอัมพุทะเหมือนข้าวเปียก กลายเป็นเปสิเป็นก้อนเป็นเปลือก จนกระทั่งกลายเป็นภูมิทอง ดูแพรวๆเป็นประกาย เกิดเป็นปราสาทแก้วทั่วทุกแห่งทุกหนเหมือนแต่เคยเป็น ชั้นนี้เรียกมหาพรหมภูมิ พรหมทั้งหลายก็ลงมาอยู่ชั้นนั้นเหมือนเดิม น้ำก็แห้งลง ลมทั้งสี่ก็เร่งพัดน้ำเป็นละลอกจนกลายเป็นฟอง จากฟองกลายเป็นกลละเหมือนน้ำข้าว จากกลละกลายเป็นอัมพุทะเหมือนข้าวเปียก จากอัมพุทะกลายเป็นเปสิเป็นก้อนแล้วกลายเป็นภูมิทองดูงดงาม เกิดปราสาทแก้วเหมือนเดิม ชั้นนี้เรียกว่าพรหมปุโรหิตาภูมิพรหมก็มาอาศัยอยู่เหมือนก่อน น้ำก็แห้งลงเรื่อยๆ ลมทั้งสี่ก็พัดน้ำให้กลายเป็นฟอง จากฟองกลายเป็นตม จากตมกลายเป็นข้น เป็นก้อน แล้วกลายเป็นภูมิทองดูงดงาม เกิดปราสาทแก้วทั่วไป ชั้นนี้เรียกว่าพรหมปาริสัชชา พรหมทั้งหลายที่หนีไปก็กลับมาอยู่ดังเดิม จากนั้นน้ำก็แห้ง เหล่าชกามาวจรสวรรค์ก็กลับสภาพเดิม พวกเทวดาทั้งหลายก็กลับลงมาอยู่ดังเดิม จากแดนเทวดาก็มายังแดนมนุษย์ แดนนรก แดนเปรต แดนเดรัจฉาน แดนอสุรกายดังที่เคยเป็นมา ลมพัดเป็นฟองน้ำสาดไปมามีที่ต่ำที่สูง ที่ต่ำกลายเป็นแม่น้ำ ที่สูงกลายเป็นภูเขา ที่ราบกลายเป็นเรือกสวนไร่นา ป่าในชมพูทวีปจะเกิดเป็นพระมหาโพธิก่อน ส่วนไฟถึงที่สุด สถานที่นั้นก็เป็นสถานที่ที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ทุกพระองค์ สถานที่ว่านั้นกลายเป็นชมพูทวีป พื้นที่สูงกว้างใหญ่ เมื่อดอกบัวจะเกิดที่นั่น มนุษย์เราจะเกิดก็เกิดที่นั่น โดยมาจากพรหมโลก เมื่อน้ำแห้ง ผืนแผ่นดินนี้มีกลิ่นรสอันโอชาอร่อยยิ่งนัก เหล่าพรหมที่สถิตอยู่ณอาภัสรพรหมภูมิสิ้นบุญแล้ว ก็จุติจากอาภัสรพรหมภูมิลงมาเกิดเป็นมนุษย์ ผุดขึ้นเองไม่มีเพศหญิงชายเหมือนดังพรหมทั่วไป คือไม่มีเพศหญิง มีรัศมีแผ่ซ่านสว่างไสว เหาะเหินเดินอากาศได้ไม่ต้องกินอาหาร ประเสพเสวยฌานสมาบัติ มีอายุยืนหนึ่งอสงไขย กาลเวลาผ่านไปพวกอภัสราพรหมได้กลิ่นง้วนดินอันโอชะก็เกิดความอยาก ในที่สุดก็กินง้วนดินทุกวัน ร่างกายก็อับแสง ความมืดจึงปกคลุมแผ่นดินมองไม่เห็นกันอีกต่อไป พวกพรหมเห็นเช่นนั้นก็เกิดความวิตกว่าจะทำอย่างไรกันต่อไป จึงอธิษฐานให้มีวันมีคืน ด้วยอำนาจการอธิษฐานจึงเกิดวันเกิดคืน ดวงตะวันดวงหนึ่งโผล่ขึ้นสูงห้าสิบโยชน์ มีปริมณฑลห้าสิบโยชน์ ทำให้ฝูงชนทั้งหลายมองเห็นกัน พวกเขาก็มีความยินดีปรีดายิ่งนัก เรียกดวงตะวันนั้นว่าพระสุริยะ เมื่อพระสุริยะให้ความสว่างไสวตลอดวันแล้ว จึงเวียนขวารอบเขาพระสุเมรุ พอลับเขาพระสุเมรุก็กลับมามืดอีกครั้ง คนทั้งหลายพากันกลัว จึงอธิษฐานขอแสงสว่างในเวลากลางคืน ด้วยอำนาจอธิษฐานจึงเกิดมีดวงจันทร์ขึ้นมา มีแสงสว่างนวลใย มีขนาดย่อมกว่าดวงตะวันหนึ่งโยชน์ พระจันทร์และพระอาทิตย์มาจากพรหมโลกเพื่อส่องแสงให้แก่โลกนี้ เมื่อมีครบทั้งตะวันและจันทราแล้ว ก็เกิดดาวนักกษัตริย์ ยี่สิบเจ็ด ดวง พร้อมด้วยหมู่ดาวอื่นตามมาแล้วเกิดเป็นวันคืน เดือน ฤดูกาลแต่บัดนั้น แผ่นดินรุ่งเรืองท้องฟ้าริบระยับด้วยตะวันจันทราดาราตลอดปี เป็นอนันตสงไขย เรียกว่าอสงไขยกัป เมื่อพระอาทิตย์ พระจันทร์และดวงดาวต่างๆเกิดขึ้นครั้งแรก วันคืนเดือนปีก็เกิดขึ้นครั้งแรกเช่นกัน ถึงวันเพ็ญเดือนสี่ พระอาทิตย์ก็โคจรมาในราศีมีน เสวยฤกษ์อุตรพัฒน์ พระจันทร์โคจรครั้งแรกในราศีกัน เสวยฤกษ์อุตรคุณขึ้น ทำให้เห็นหนทางได้สี่ทวีปพร้อมกันทั้งหมด พระอาทิตย์ก็ส่องแสงให้เห็นสองทวีป พระจันทร์ก็ส่องแสงให้เห็นกันสองทวีปหมุนเวียนไปเท่าๆกัน เมื่อดวงอาทิตย์ขึ้นในแผ่นดินชมพูทวีป และปุพพวิเทหทวีป คนในสองทวีปนั้นก็จะเห็นดวงอาทิตย์ เมื่อดวงอาทิตย์ตกในแผ่นดินชมพูทวีป ก็จะมองเห็นรัศมีจันทร์ในอุตรกุรุทวีป และอมรโคยานทวีปในเวลาเดียวกันทั้งสองทวีป ตั้งแต่นั้นมาคนทั้งหลายจึงได้มองเห็นกันอยู่ในพื้นแผ่นดิน จนถึงไฟไหม้ในกัปนั้น และเกิดกัปใหม่ เรียกว่าวิวัตตถายีอสงไขยกัปทั้งสี่อสงไขยชื่อว่ามหากัป เมื่อเวลาผ่านไปผ่านไป คนทั้งหลายเริ่มมีความคิดชั่ว ง้วนดินที่พวกเขากินก็จมหายไป พูนขึ้นในกลีบดินดุจดอกเห็ดตูมแล้วจมหายไป เกิดเป็นเถาวัลย์ที่ชื่อภัทาลดาขึ้นมาแทน มีลักษณะคล้ายผักบุ้ง มีรสโอชายิ่งนัก คนทั้งหลายจึงกินเถาวัลย์นั้นต่างอาหารทุกวัน ต่อมาคนยิ่งมัวเมา ไม่รู้จักบาปบุญคุณโทษ เถาวัลย์ภัทาลดาก็หายไป ข้าวสาลีขึ้นมาแทน เป็นข้าวขาวเองไม่ต้องสี ไม่ต้องฝัด ไม่ต้องตาก ไม่มีแกลบ ไม่มีรำ พอเอาข้าวนั้นใส่หม้อตั้งบนก้อนเส้าที่ชื่อว่าโชติกปาสาร ไฟก็ลุกขึ้นมาเอง ถ้าปรารถนาอยากได้กับข้าวอะไรก็จะได้กับข้าวนั้น เมื่อคนกินเข้าไปก็เกิดเป็นอาหารเก่าอาหารใหม่ ถ่ายเป็นอุจจาระออกมานับตั้งแต่บัดนั้น หลังจากกินข้าวแล้วมีอวัยวะขับถ่าย ต่อมาก็เกิดกำหนัดราคะตามวิสัยมนุษย์ ผู้ที่มีความโลภมากกลายเป็นสตรี ผู้ที่มีความโลภพอสมควรกลายเป็นบุรุษ บุรุษและสตรีก็เกิดขึ้นมานับแต่นั้น เมื่อเกิดมีบุรุษสตรีขึ้นมา พอพวกเขาเห็นกันก็เกิดกำหนัด จากนั้นก็เสพกามกันตามธรรมดามนุษย์เหมือนในกันก่อน ต่อจากนั้นก็หาที่ปลูกบ้านเรือนอยู่เป็นคู่สามีภรรยา แล้วไปหาข้าวสาลีมาไว้มากเพื่อเก็บไว้กินได้นานๆ เวลานั้นข้าวสาลีได้กลายเป็นแกลบเป็นรำเหมือนข้าวเปลือก สถานที่ที่เคยมีข้าวสาลีก็ไม่งอกอย่างที่เคย คนทั้งหลายเห็นเหตุการณ์เป็นเช่นนั้นก็ประชุมหารือกัน เรื่องที่ทำกินปักเขตแดน แบ่งสรรปันส่วนกันไป หลังจากตกลงกันได้แล้วจึงเกิดเป็นที่นาของแต่ละคนนับบัดนั้นมา ระยะนั้นมีคนชั่วบางคนเกิดความโลภก็ไปแย่งชิงเอาของคนอื่น คนที่เป็นเจ้าของก็โกรธไล่ตีกัน จนพวกเขาต้องมาหารือในเรื่องการตั้งหัวหน้าปกครอง เมื่อตกลงกันได้ก็ตั้งพระโพธิสัตว์เป็นหัวหน้า แล้วทำพิธีราชาภิเษกพระโพธิสัตว์เจ้าให้เป็นพระเจ้าแผ่นดิน พระโพธิสัตว์เจ้าทรงเป็นมหาบุรุษ ปวงชนทั้งหลายอัญเชิญให้เป็นพระเจ้าแผ่นดิน เพราะทรงสิริชมยิ่งใหญ่กว่าผู้ใด มีพระปรีชาสามารถรอบรู้ยิ่งกว่าชนทั้งปวง กลายเป็นพระมหากษัตริย์สืบต่อกันมาตราบทุกวันนี้ บางคนเห็นความไม่เที่ยงในสภาพการต่างๆ ซึ่งเป็นไปในโลก เห็นความชั่วร้ายที่เกิดขึ้นจากความสลดสังเวชใจ จึงออกไปหาที่สงัด รักษาศีลเจริญภาวนา ตั้งแต่นั้นมา อีกพวกหนึ่งแจกไร่นาให้คนอื่นทำ ตัวเองคอยปกปักรักษา ค้าขายโดยชอบธรรม อีกพวกหนึ่งจะทำการสิ่งใดก็ทำด้วยกำลังความสามารถ ทำการฆ่าสัตว์มาเลี้ยงชีพ สืบมาจนถึงทุกวันนี้ คนทั้งหลายต้องทำการงานที่ลำบากยากเข็ญมาเลี้ยงชีพ ไม่ได้ทำมาหากินได้โดยง่ายเหมือนแต่ก่อน คนเหล่านั้นมีอายุยืนได้หนึ่งอสงไขย อยู่ต่อมาอายุก็ลดน้อยลงไปจนกระทั่งอายุเหลือสิบปี เป็นอายุขัยจึงตาย สาเหตุที่อายุลดลง เพราะคนในชนชั้นหลังก่อกรรมทำเข็ญมากขึ้นเรื่อยๆ สมัยใดคนไม่ได้ทำบาปและมีแต่ไมตรีจิต สงเคราะห์ช่วยเหลือกันและกัน หมู่เทพยดาทั้งหลายก็อภิบาลรักษา พระอาทิตย์ พระจันทร์ ดาวนพเคราะห์ ดาวนักกษัตริย์ทั้งหลายก็โคจรไปตามราศีไม่เปลี่ยนแปลง แดด ลม ฝนก็ตกต้องตามฤดูกาล ปีเดือนวันและคืน ต้นไม้ที่เคยเป็นยาก็กลับเป็นยาตามปกติ คนทั้งหลายก็มีอายุยืนยาวเหมือนเดิม อันสภาวะการทั้งหลายในโลกไม่เที่ยงแท้แน่นอน ย่อมแปรปรวนเปลี่ยนแปลงไปมา บางคราวดี แล้วกลับชั่ว แล้วกลับดี ไม่เที่ยงแท้เลย แม้คนในโลกก็ไม่เที่ยงเช่นกัน ผู้มีปัญญาควรรู้อาการอย่างนี้ แล้วพิจารณาถึงความไม่เที่ยงในโลกที่เป็นอยู่นี้ แล้วมุ่งบำเพ็ญกุศล เพื่อให้พ้นจากสภาพการอันไม่เที่ยง จนกระทั่งได้เข้าถึงสมบัติอันสูงยิ่ง คือพระนิพพานอันมั่นคงไม่หวั่นไหว ไม่รู้จักฉิบหาย ไม่มีพินาศ ไม่รู้จักตาย เป็นสมบัติที่ดีเลิศกว่าสมบัติใดๆในไตรภูมิ จากหนังสือ ไตรภูมิพระร่วง ขอขอบคุณที่รับฟังค่ะ